เบิ้งครับเบิ้งเบิ้งเบิ้ง อัดยัดพี่น้องเบิ้งอืม สวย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  สี่แต้มพี่น้องหลังนี่ นี่ครับพี่น้อง เขาทุกหลังเขาหลังเลี้ยงหลังเลยพี่น้องเด็ดอีหลีเหยื่อสูตรนี่สิบอกเลย กับบ่รู้ สวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนครับผม อ่า สำหรับคนในเบิ่งคลิปนี้ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นครับผม คิดเงินให้ได้เงินครับคิดทองให้ได้ทองครับผม ร่ำรวยร่ำรวยสู่ผู้สู่คน อ่ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาอ่าใส่ ลอบกบเด้อพี่น้องเด้อ ถามคำเรียกร้องของ นี่ครับ แฟนครับ เบิ้งอยากเบิ้ง ใส่ลอบกบครับอ่ะใส่ประมาณนี้ครับผมเหยื่อเป็นเหยื่อขี่ปลาตามตลาดที่กันคือเขาครับ เป็นเหยื่อที่ผม แนะนำพี่น้องเลย เหยื่อสูตรนี้นี่ผม ว่าเด็ดเด็ดที่สุด สำหรับที่ใส่มาก นี่ตัวนี่เป็นโดนพี่น้อง ตรงห่วง อ่ะพี่น้องคำแล้วล่ะผมก็ใส่มาประมาณสิบกว่าลังแล้วล่ะ เหลืออยู่นี่เหลือเงี้ยอยู่นี่ก็สิทยอยใส่ให้มันหมดครับผม ครับผมพี่น้องเดี๋ยวจังมาลุ้นน้ำกันเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มสิคำแล้วครับ ไม่รู้ว่าสิใส่ทันบ่เฮ้ยพี่น้อง มันคำเอาดิพี่น้องแต่ว่ากล่องมันเฮ็ดให้ ให้แกล้งนี่ซื่อ ปรับแสง บรรยากาศตรงไห้ตรงหน้าครับผม เนี่ย มืดก็คือแล้วครับผมทางนี้ เนี่ย ทางนี้แกล้งดีครับผม บ่ย้อนแสง นี่ครับไปพี่น้องเดี๋ยวจังมาลุ้นน้ำกัน ผมดูสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องมา พามายามรอบกบครับบ้านที่นี่ เป็นจังไดเนาะ เหยื่อขี่ปลาเฮาครับ หลังแรกแหกหมานบ่ อ่า มันคือบ่ค่อยตีงกบนี่ อิ่มขี้ปลา กินขี้ปลาจนตายวะพี่น้องมึง บ่อยากดิ้นเลย นี่นี่มันหนาว นี่ครับ เอออีกอย่างหนึ่งผมตามผมสังเกตนะกบมันบ่ทนไหมพี่น้อง กันใส่ขี้ปลามันกินเกล็ดปลากินหยังเข้าไปมันบ่ดิ้นเลย ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบื้องหลังหลังที่สองครับ นี่ฮะ เอ้ยหลังที่สองเป็นจังใด อ่า หลังที่สองก็มีแต้มหนึ่งครับผมหมานไว้แล้วครับผม เหยื่อที่เด็ดเลยครับเออตัวนี้ดินอยู่ครับ ตัวนี้ดินอยู่ ตัวนี้บ่ดินครับ ตัวนี้คือจังที่ตายวะ <laughs> อ่ะไปเบื้องหลังที่สามครับผม สองหลังสองแต้ม หลังที่สามหลอบใหญ่ครับ โอ้ยเนาะ หลอบใหญ่เป็นอย่างน้อนี่ปัญหามันเกิดตลอดเลยนี่หลังนี้ ผมก็บ่เคยเข็ดครับนี่นี่ เนี่ยอ่ามันมันออกได้ครับนี่ มันนิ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 นมีหูนิดนึงมันก็หมุนออกได้แล้วครับนี่ เห็นไหม ตอนใส่มันสิยุ่งสิครับ วันที่นี้มันปิ่นออกมา ผมก็บ่แก้ไขจักเทียบ่จี้บ่หลาบบ่จำ อ่าพลาดไป ไปเบื้องหลังที่ หลังที่หลังต่อไป หลังที่สี่ครับ หลังที่สี่หลังที่สี่ ชับ อ่า หลังที่สี่มีหนึ่งแต้มครับผม นี่ฮะ มีหนึ่งแต้ม สวยๆ ไปเบื้องหลังที่ห้าครับผม เอ้ยเต็มรอบอัพยับครับหลังที่ห้า เออ เต็มหลอกอัพยับครับพี่น้อง นี่ครับ สามแต้มครับผม ผัดกะเพรากบดีกว่าเนี่ย สามแต้มครับหลังนี้ โอ้คือแล้วคือแล้ว คือแล้วพี่น้อง ไปมือนี้ขึ้นว่าสีหมานหลายโลเด้พี่น้องใส่บักหลายเลยยี่สิบกว่าหลังคุณครับ ไปพี่น้องไปเบื้องหลังต่อไป นี่ครับ อีกหลังหนึ่งครับผม กันมันนั่นก็ใส่ปานใส่เบ็ดแล้วครับนี่ ใส่ที่ที่นี่ แฟบแน่ หลังนี้ก็มีแต้มครับ อู้ นี่ครับมีแต้มหนึ่งแต้มครับผม หนึ่งแต้มครับผม ไปครับ เบื้องหลังต่อไปครับผม โอ้มือนี้ถือว่า เขาดีอยู่ครับนี่ พลาดไปแค่หลังเอ่อหลังเดียว หลังนั้นก็คือ มันปิ่นออกเนาะง่ามันอ่อน รอบใหญ่ หลังนี้ดิ ใช่ไหม อ่ามีแต้มอีกเหมือนเดิมครับผม นี่ฮะ หังเป็นกบหน่อยครับผม โอ้มือนี่มากับความหมานเด้อพี่น้องเด้อ เขาฟูหลังครับผม หลังใหญ่หลังนี้กันนะพี่น้อง เป็นจังใด อึ๊บ ใช่ไหม โอ้ หลังใหญ่ประมาณครับ อ่า ผ่านไปสองแล้วไปเบื้องหลังต่อไปครับ หลังนี้กันนะพี่น้องอยู่หัวมุมเลย หัวมุมสิหมานให้บ่น้อ โอ้ บ่มีแต้มครับผม หลังหนึ่งนี่ซื้อนี่แหละพี่น้อง เบิ่งกันนะหมานบ่ อัดอัด เว้ย อัดยัดพี่น้องเอ้ย อัดยัดพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ เบิ่งครับ สามแต้มครับหลังนี้ นี่ฮะสามแต้มครับ นี่ครับแต้มหนึ่งอยู่นี่ครับหนึ่ง สองสาม ถือว่าหมานครับผม ไปเดี๋ยวยามกันต่อครับ ดูครับเดี๋ยวนี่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 พี่น้อง นี่ครับหลังที่รีวิวพี่น้องหลังที่รีวิว หลังที่รีวิวครับผม นี่ครับ สองแต้มครับ กินกินขี่ปลาไข่อองลองแองแรงเลยครับนั่นมันสิบ่ทนครับผมว่า มันเข้าไปทางกระเพาะทางใส่มัน นี่ฮะ สองแต้มแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวพยายามหลังต่อไปครับผม นี่ครับหลัง โอ้เขาฝุ่นหลังเลยพี่น้อง เออ อัดหยัด เฉอ อย่าบอกไผพี่น้องอย่าบอกไผเหยื่อสูตรนี่คันมีโตนี่ เขาดี นี่ฮะ อีกหนึ่งแต้ม โอ้หลังหนึ่งนี่คือพี่น้อง งานเบิ่งกัน โอ้ยมันดงกบชัดๆล่ะนี่มันดงกบชัดๆพี่น้อง มันดงกบชัดๆแบบนี้ พุ่นพุ่นเบิ้งเบิ้ง เบิ้ง พุ่น เอ้ยพุ่นพุ่น หลังนี้สามแต้มครับ สามแต้มพี่น้อง นี่ฮะ อืม ดงกบชัดๆครับผม โอ้ยหมานหมานหมานแถมือนี่ไปพี่น้องไปเบื้องหลังต่อไป นี่ครับ หลังหนึ่งอยู่นี่พี่น้อง เบิ้ง เบิ้ง เบิ้งครับเบิ้ง เบิ้งครับเบิ้ง เบิ้งครับเบิ้งครับพี่น้องเบิ้งเบิ้ง เว้ย ถือกสุหลังครับ นี่ครับ สองแต้มครับ ใส่เบ็ดให้พี่น้องเบิ้งซะว่าใส่เงียบกบหลายคลิปแล้ว ใส่เบ็ดก็สิเขาดีพี่น้องนี่ครับ สามหลังสี่หลังถือสุหลังเลยครับ อันนี้สองแต้มครับ สองแต้มครับผม อืมแจ๋ว ไปพี่น้องพยายามหลังต่อไป หลังหนึ่ง ไหนหลังนี้เขาอีกวะ หลังนี้รู้สึกว่า สิฟ้าวครับเพราะว่าใส่หกเกินไป นี่ฮะกบจะไปใส่หกด้วยพี่น้องเด้อใส่เป็นแปลนครับผมนี่ฮะ ตรงนี้มันเป็นสีหกหกครับผม กบชอบจะอยู่เป็นแปลน ไปพี่น้องเบื้องหลังต่อไปครับ นี่ครับผมหลังหนึ่ง นี่ครับทำเล่เป็นแปลนครับผมจะหก บอกแล้วพี่น้องว่าอย่าใส่หก เบิ้งครับเบิ้งเบิ้งเบิ้ง อัดยัดพี่น้องเบิ้งอืม สวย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  สี่แต้มพี่น้องหลังนี่ บอกแล้วว่าเหยื่อขี่ปลามันเด็ด พี่พี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ สี่ครับผม สวยสวยเลยครับสี่แต้มครับ อืม หลังหนึ่งอยู่ซื่อนั่นผมว่ามันโดนแท้ๆแล้วครับนั่น ไปพี่น้องไป ไปเบิ่งน้ำกันครับผม นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันไปลุ้นน้ำกันครับ เป็นจังไดหลังนี่ เป็นจังไดพี่น้องเป็นจังได สวดสวดวะ ครับ อู้ หลังนี้ก็สี่แต้มเหมือนกันพี่น้อง เบิ่งครับ แม่งหมาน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  นี่ฮะ โอ้โหอยู่นี่สามครับ นี่ครับตัวหนึ่งดินดินอยู่นี่ สี่แต้มพี่น้อง โอ้โห ไปพี่น้อง อีกสองหลังมั้ง เหลืออีกสองหลังครับ มาเบิ่งรอบใหญ่ครับ นี่มันมันเป็นหกหกนี่ผมเลยมันได้อ้อมมาใส่ก็เลยได้ใส่บ่รู้สิมีแต้มบ่ครับมันหกรอบใหญ่ครับนี่ ชบ รอบใหญ่ ใหญ่ซื่อๆครับบ่มีแต้ม นี่อย่าไปใส่หกครับผมใส่รอบ ใส่เป็นแปลน เดี๋ยวกบมันไปเอง เบิ่งหลังนี่ก็ได้พี่น้อง มีแต้มบ่ โอ้นี่ครับไม้นี่ มันหกครับ ขันหกผมบอกเลยว่าบ่บ่เข่าครับ เนี่ย มันเป็นป้าป้าหกหก กบต้องใส่เป็นแปลน อ่ะพี่น้องไว้สรุปแต้ม นี่ครับผม หลังตัวท้ายเกือบลืมครับ นี่ฮะถุงใส่เหยื่อมา มาสุดอยู่หลังสุดท้ายพอดีนี่ครับนี่ ก็เลยมกไว้นี่เลย นี่ครับเบิ้งแต้ม เบิ้งแต้มกันสักก่อน โอ้ยเนาะ อัศจรรย์หวั่นไหว โดนทุกหลังโดนทุกเม็ด นี่พี่น้อง หมานตั้งแต่หลังแรกจนมาหอดหลังสุดท้ายพี่น้องเอ้ย เบิ้งครับเบิ้งเหยื่อสูตรนี่เหยื่อสูตรเด็ดนี่ครับ ขันใส่นี่ใส่เป็นแปลนพี่น้องนี่ให้ใส่เป็นแปลน กันมองได้มีหยามีมีหยังนี่กบมันเต้นยากมันก็บ่อยากไปครับมันไปเป็นแปลนนี่ครับ ฟ้องก้นยางฟ้องรถเกี่ยว ไปพี่น้อง ไปสรุปแต้มกันคักๆ นี่ครับพี่น้องนับให้เบิ้งชัดๆเลย ว่ามันได้จักแต้มแท้ อยู่นี่ หนึ่งแต้มครับ อยู่นี่ สามครับอยู่นี่สาม สามเป็นสี่ ว่าถือ อยู่นี่แต้มหนึ่งครับเป็นหา เนี่ยหา อยู่นี่แต้มหนึ่งเป็นหกครับ อยู่นี่แต้มหนึ่งเป็นเจ็ดครับพี่น้อง อยู่นี่สามแต้มครับ เจ็ด แปดเก้าสิบครับผม อยู่นี่แต้มหนึ่งสิบเอ็ดครับผม อยู่นี่สองแต้มครับ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามครับผม อยู่นี่สองครับ สิบสี่สิบห้าครับ ของกันไปตัวทีตัวเดียนแต่บัน สิบห้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สิบหกครับ สิบเจ็ด สิบแปดครับ โอ้ยอยู่นี่ สี่ตัวครับ สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองครับ อยู่นี่ สาม ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าครับ อยู่นี่สี่ครับยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าครับผม สามสิบสามสิบเอ็ดครับ สามสิบสองสามสิบสามตัวพี่น้องโอ้ย คักคักคัก นี่ครับพี่น้อง เขาทุกหลังเขาหลังเลี้ยงหลังเลยพี่น้องเด็ดอีหลีเหยื่อสูตรนี่สิบอกเลย ก็บ่รู้นะมันอาจจะเป็นน้ำไม้ก็ได้ครับผมไม้อาจจะเป็นไม้ที่ว่าน้ำมันไหลอยู่ กบมันก็มันเลยมีกบ <laughs> หมองอื่นบกหมดมันก็มาถอนกันประมาณนี้ครับนี่ครับ นับเบิ่งกับประมาณ สามสิบ สามสิบกว่าตัวสามสิบสามสามสิบห้าตัวนี่ฮะ ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องหมานอยู่ มื้อนี้ถือว่าหมานถือว่าประสบความสำเร็จครับผมครับผมพี่น้องถึกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้พี่น้อง เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้กันครับผมหาอยู่หากินครับผม นี่ครับ มันมันครับมื้อนี้ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้สักนิดครับขอบคุณครับ